ขาดระเบียบวินัยขี้โกงอย่างเงี้ยฮะนี่ต้องสอนเรื่องทัศนคติเขาด้วย ต้องประเมินผลให้มันยุติธรรมฮะนะครับ แล้วก็สามารถรักษาเขาพูดเนี่ยที่เราจะคุยนี่คือเรื่องนี้เลย คือการสร้างความผูกพันให้กับองค์กร พี่ปู้เคยรู้สึกเสียดายคนบางคนไหมกว่าจะหามาได้ แล้วสุดท้ายพัฒนาไปแทบตายแล้วก็ลาออกไปเนาะอุ้ยต้องหาคนมาใหม่ต้องมานั่งสอนใหม่อีกด้วย เราจะสร้างความผูกพันได้ยังไงพี่ติ๊กฮะเพื่อให้เขาเอาความรู้ความสามารถที่เขามีเนี่ยมา generate เป็นรายได้ให้เราพี่พัฒนะครับ คราวนี้ในบทบาทของ Line Manager เนี่ยเขาก็เลยมี role แล้วกันนะฮะเพื่อตอบสนองความคาดหวัง อันที่หนึ่งเลยพี่โจ เราจะ มีกระบวนการในการสรรหาคัดเลือกพนักงานที่เป็น talent ที่มีศักยภาพตรงตามตำแหน่งงานพี่โน้ตมีเครื่องมืออะไรบ้าง aptitude test test ต่างๆ หรือการสัมภาษณ์เชิงพฤติกรรม ตัวที่ 2 ครับ เราจะมีกระบวนการว่าจ้างดูแลพนักงานใหม่ และสร้างความผูกพันให้เขาอยากอยู่กับเราได้นานที่สุด อยู่ตลอดไปน่าจะยากแล้วนะพี่อีเนาะมันไม่ใช่ยุคเดิมๆแล้ว ตอนนี้พนักงานเขามีทางเลือกเยอะนะบางทีเขาก็อาจจะตัดสินใจออกไปด้วยเหตุผลบางอย่าง แต่ระหว่างที่อยู่กับเราอ่ะพี่โจเราจะทำให้เขาส่งมอบผลงานได้ยังไงบ้าง ไม่ให้เขารู้สึกเฉื่อยทำงานไปตาม มีตามเกิด หรือทำไปเสร็จไปวันๆอยากให้เขากระตือรือร้นได้ยังไงบ้าง ประสานงานไปเกิดการประสานงานที่ดี ไม่ใช่แบบพอพูดถึงหน้าคนนี้ปั๊บโอ้ทุกคนส่ายหน้าเพราะฉะนั้นความผูกพันก็จะออกมาแบบนี้ฮะและที่สำคัญคือเราจะให้เขาได้สร้างผลงาน ส่งมอบให้กับเราให้คุ้มค่ากับเงินเดือน ค่าตอบแทน สวัสดิการค่าจ้างที่เรามีให้พี่โตและถ้าเกิดเขาจะต้องจากเราไปจริงๆอ่ะ เราจะทำให้เขาไปแบบอยากจะกลับมาเยี่ยม หรือยังมีไลน์ทักกัน หรืออยากให้เขาไปแบบไปโพสต์ Facebook ด่าเราพี่โจนะเพราะกระบวนการพวกนี้เราสามารถสร้างมันได้จากการสร้างประสบการณ์ผ่านหัวหน้างานนะฮะพี่ปุ๊กนะครับ engagement ไม่ใช่แค่เงินเดือนเยอะโบนัสดีสวัสดิการเยี่ยมมาพี่นนท์แต่มันยังรวมถึงปัจจัยอื่นๆด้วยนะครับ ทุกคนครับผมถามนิดนึงได้ไหมว่า สมมุติว่าถ้าเราย้อนกลับไปวันแรกที่เราเข้ามาร่วมงานที่ MZ เรานะฮะพี่ปู้จำได้ไหมกี่ปีมาแล้วฮะ พี่จุ๋มอีกนิดนึงฮะหัวหน้าเราจะดุไหมดูสิฮะโอ้โหพี่อะไรนะพี่ชาก็ไว้หนวดจะหน้าตาจังเลยพี่ชาน่าดูอ่ะใช่ไหมฮะเขาก็จะตัดสินเราจากรูปลักษณ์ไงพี่ชาพี่นุ่นนารู้ไหมลูกค้าจะเป็นยังไงได้ข่าวว่าลูกค้าดูซิโอ้ยพูดภาษาอังกฤษน้ำไหลไฟดับเลยเราก็มาจากต่างจังหวัดนะเราพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นถ้าต้องรับโทรศัพท์เราจะทำยังไงบ้าง ทุกคนครับนี่คือความเครียดที่มันมาพร้อมกับความดีใจตอนได้งานนะฮะ ทำงานไปสักระยะหนึ่งปรากฏว่าเจออะไรฮะ น้องไลน์มาบอกครับพี่ปุ๊ก พี่โน้ตผมไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวผมว่าผมจะหยุดแค่นี้แล้วนะครับพี่ผมไม่บอกกับที่ MZ แล้วนะฮะ